และวันนี้ในบรรดา 11 อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่ภาครัฐจะผลักดันภายใต้นโยบายซอฟต์พาวเวอร์นะคะ เราจะเห็นเลยว่าภาคอาหารถือว่ามีความก้าวไกลและสามารถไปได้ไกลกว่าเพื่อน แต่ในขณะเดียวกันการก้าวไปของผู้ประกอบการกลุ่มต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มอาหาร อะไรจะเสริมทำให้เกิดความแข็งแกร่ง แล้วก็ทำให้ถึงคนในพื้นที่ในชุมชนจริง ๆ วันนี้ชวนมาพูดคุยกันนะคะ กับคุณเสือธรรมวิทย์ลิ้มเลิศเจริญวานิชค่ะ ผู้ประกอบการร้านอาหาร House Number 1712 และ YEC นะคะ ซึ่งอยู่ที่สกลนครค่ะ สวัสดีค่ะคุณเสือ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
คุณเสือค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
หลายบทบาท แต่ว่าแน่นอนวันนี้เราคุยกันเรื่องในภาพของผู้ประกอบการร้านอาหารนะคะ เมื่อสักครู่อย่างที่คุณปวีณาบอกว่าอาหารวันนี้ไปได้ไกลกว่าเพื่อนไปได้ไกลกว่าเพื่อนจริงไหมอะ
ค่ะ
ผมคิดว่า ในบรรดาอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยอาหารนะเป็นสิ่งที่เข้าใจง่ายสุด
ค่ะ
อืม
อยู่ในทุกที่ของโลกครับอย่าง
ใครก็ต้องกินอาหาร
ค่ะ
ใช่ครับอย่างเมื่อกี้อย่างตอนบ่ายที่เราได้พูดคุยเนี่ยก็อย่างเชฟชุมพลบอกว่า ทุกที่ที่มีแสงไฟ
ค่ะ
จะต้องมีอาหารไทยอยู่
จากเดิม
ทั่วโลก
ทั่วโลก
ใช่ครับ
อ๋อ
เขาบอกจากเดิมทุกที่ที่มีแสงไฟอาหารจีนจะไปถึงวันนี้ภาพเปลี่ยนและอาหารไทยจะไปถึงทุกที่ที่มีแสงไฟ
ค่ะ
แต่คำถามคือจริงไหมอะคะว่าผู้ประกอบการท้องถิ่นจะโกอินเตอร์แบบนั้นต้องมีทุนนะ ต้องไม่ใช่เรื่องง่ายอะมันจริงไหมคะ
ในความคิดผมนะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะผมคิดว่าเงินทุนนะคือปัจจัยสำคัญจริงๆ
ค่ะ
แต่ในปัจจุบันที่โลกเรามันอยู่แค่หน้าจอครับ
อือฮึ
ค่ะ
เราสามารถผลิต คอนเทนต์หรือแค่ โปรโมทร้านเนี่ยผ่านสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยใช้ได้เยอะแล้ว
อืม
อย่างถ้าสังเกตว่าทุกวันนี้มีเพจที่ไปรีวิวอาหารร้านอาหารเกิดใหม่เนี่ยทุกวัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เกิดจากเนี่ยกระแสโซเชียลนะครับที่สามารถช่วยผลักดันทั้งในร้านสตรีทฟู้ดหรือร้านอาหารที่เป็นร้านลับอย่างเงี้ยให้ขึ้นมามีชื่อเสียงได้นะครับผมว่า
ค่ะ
ปัจจุบันนี้น่าจะไปได้ง่ายและไปได้ไวกว่าเดิมครับ
อ่า
แน่นอนตอนนี้ไปได้ง่ายไปได้ไวกว่าเดิม ถ้าผู้ประกอบการที่มีกำลังก็สามารถที่จะ go inter ไปอยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วโลก หรือถ้าคนที่อยู่ในพื้นที่ใช้โซเชียลมีเดียในการประชาสัมพันธ์สร้างความรู้จัก แต่ถ้ามันมีนโยบายมาช่วยหนุนเสริม มันน่าจะทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่คนที่ทำอาหารได้ทำอาหารเป็นพัฒนาทักษะได้มากกว่านี้ จริง ๆ แล้วถ้าเกิดสะท้อนให้ภาครัฐเข้าไปช่วยหรือสนับสนุนเนี่ยอะไรมันจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ผู้ประกอบการมันสามารถดันขึ้นมาให้เกิดความโดดเด่นได้มากขึ้นนะคะ
ในมุมมองของผู้ประกอบการเนี่ยผมคิดว่าการ PR หรือการ
ค่ะ
พวกนี้เป็นสิ่งสำคัญ คืออย่างในบ้านผมในจังหวัดผมเนี่ยก็จะมีร้านอาหารที่
ค่ะ
เรียกว่าเป็นร้านของคนท้องถิ่นกินอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งจะเป็นร้านที่เฉพาะของ คนจริงๆคนสกลจริงๆกินแต่ว่านักท่องเที่ยวจะไม่รู้จักเพราะว่ามันขาดการสื่อสาร
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งบางทีแบบร้านเนี้ยเป็นร้านแบบดั้งเดิมเปิดมา50 ปีแล้วก็ยังขายอยู่คนที่ยังทำก็ยังเป็น คุณลุงคนเดิมอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเล่นโซเชียลไม่เป็น
อืม
อืม
เนี่ยซึ่งปัญหากับคน gen วัยเนี้ยค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ร้านอาหารที่เป็นแบบแนว authentic ดั้งเดิมอย่างเงี้ยหรือร้านอาหารในตลาดเนี่ย
อือฮึ
แผงแม่ค้าเนี่ยขาย ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมา40 ปีแล้วคนก็ยังกินทุกวันแต่ท่องเที่ยวไม่เห็น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มันขาดการสื่อสารตรงเนี้ย
อืม
ถ้าอย่างแบบอาจจะมีโครงการที่ ส่งเสริมหรือแบบมาสำรวจมากขึ้นที่ไม่ใช่เอกชนนะครับ
ค่ะ
แบบให้คนพื้นที่ช่วยแนะนำหรืออย่างเงี้ย ผมว่าก็น่าจะช่วยส่งเสริมได้เยอะครับ
ค่ะค่ะทีนี้ตัวของอาหารไทยแน่นอนมันไปได้ด้วยตัวเองแล้วตอนนี้แต่ว่าถ้ามองลึกไปในจานอาหารอย่างส้มตำมันมีเรื่องของวัตถุดิบมะนาวหรือแม้แต่ปลาร้าเองเนี่ยค่ะ ทำยังไงให้อุตสาหกรรมอาหารให้คนทำตัววัตถุดิบอะ ได้เงินมากกว่านี้เอาพูดตามๆตรงเพราะว่าจริงๆแล้วอาหารไทยบางทีไป go inter นี่ขายจานเป็นพันนะแต่กลับมาดูอุ้ยวัตถุดิบขายได้แบบหลักหน่วยหลักสิบ
ค่ะ
จริงๆอ่ะการทำอาหารมันก็คือการแปรรูปอย่างหนึ่งแปรรูปวัตถุดิบมาแปรรูปอย่าง ส้มตำ จากมะละกอเป็นผลเราก็มาสับให้เป็นอาหารจานหนึ่ง ซึ่งหลักๆแล้วอ่ะมันก็อยู่ที่ ประเภทของอาหารไอเดียด้วยครับ
อืมอืมค่ะ
ค่ะ
ไอเดียในการนำเสนออย่างบางที เนื่องจากว่า ผมก็ยังมีความคิดหนึ่งว่าคนส่วนใหญ่ยังคิดว่า อาหารไทยควรจะ ราคาถูก
อืม
อืม
ซึ่งบางทียิ่งเราทำงานร้านอาหารที่ยิ่งลงชุมชนยิ่งไปเห็น
ค่ะ
กรรมวิธีในการกว่าจะปลูกกว่าจะเลี้ยงกว่าจะอะไรขึ้นมาได้เนี่ยเราเห็นมันยากอะครับ
ค่ะ
แต่พอมาใส่เป็นจานปุ๊บมันเหมือนมีเส้นหนึ่งขีดไปว่า ข้าวผัดควรจะไม่เกินจานเท่านี้บาท
อืมอืม
ถ้าเกินแล้วมันจะแพง
อืม
อืม
หรือแบบ ส้มตำควรจะจานไม่ถึง100นะ
ค่ะ
มันเหมือนแบบมันขายแพงไม่ได้เลยเหรออย่างเงี้ย
อืมอืม
ผมคิดว่ามัน เราก็ต้องแบบมานั่งคิดถึงเรื่องพวกนี้ว่า อาจจะ เปลี่ยนมุมมองใหม่กับอาหารแต่ว่าคนที่นำไปใช้ด้วย
ค่ะ อืม
ก็ต้องทำให้ถึงทำให้สุดนะครับทำให้จริงมันถึงจะแบบตอบแทน
ค่ะ
เม็ดเงินที่เขาจ่ายไปด้วย
อืม
มันเหมือนตอนนี้หลายคนจะพูดถึงเรื่องของการสร้างเรื่องราว การสร้าง story ให้สินค้าของเราเนี่ยมันมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
อ่าใช่ใช่ครับ
ไม่ได้เราคำนวณแค่ว่ามะละกอมาเท่าไหร่ มะเขือเทศมาเท่าไหร่มะนาวมาเท่าไหร่เท่านั้นเนี่ยควรจะราคาเท่านี้แต่จริงๆ
มาเท่าไหร่
ถ้าเรามี story หรือเรามีเรื่องของหลักคิดที่มันแตกต่างกว่าที่เราจะสร้างผลงานออกมาเป็นอาหารได้หนึ่งจาน มันอาจจะไม่ใช่แค่อาหารหนึ่งจานเท่านั้นมันคือเหมือนกับงานศิลปะ
อืม
เราจะทำยังไงจริง ๆ แล้วในจังหวัดเองมีการคุยกันเรื่องนี้ไหมคะ จะทำยังไงให้ สิ่งที่เราผลิตออกมามันมากกว่าเรื่องของอาหารแต่มันคืองานศิลปะที่คนเนี่ยจะได้เสพจากการรับประทาน
ก็อย่างในส่วนตัวของร้านอาหารของผมเองเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะบอก ลูกค้าอยู่แล้วว่าในจานจานหนึ่งที่คุณได้กินเนี่ย วัตถุดิบเนี่ยมาจากที่ไหนบ้าง
อืม
ซึ่ง เราก็แบบมี concept อยู่อย่างน้อยๆนะครับว่า
ค่ะ
ต้อง made in สกลนคร
อ่า
วัตถุดิบทุกอย่างต้อง เป็นแหล่งที่เราเดินเข้าไปหาได้เดินเข้าไปซื้อได้เลยตลาดอย่างเงี้ยหรือว่า
ค่ะ
แหล่งชุมชนหรือว่าเราก็ไปบอกว่าเราอยากได้ปลา ช่วยเลี้ยงปลาให้หน่อย เราอยากได้ผักแบบเนี้ย
อือฮึ
ผักแบบเนี้ยต้องนำเข้าอย่างเดียว
อืม
ต้องไปซื้อจาก ภูทับเบิกไปซื้อมาจากภาคอื่นๆเราก็บอกว่าลองปลูกดู ก็อย่างเงี้ยครับแล้วเราก็เอาสิ่งเหล่านี้ มาบอกลูกค้าต่อ
ค่ะ
ว่า เนื้อมาจากที่นี่ข้าวมาจากที่นี่ คือถ้าอย่างลูกค้าที่แบบนักท่องเที่ยวดีกว่าที่แบบ มีเวลา มาเที่ยวสกลได้น้อยหรืออาจจะแค่มาแค่ผ่านพักแล้วไป อย่างน้อยๆเขาก็รู้จักสกลผ่านจานอาหารนี้ได้
อืม
อืม
ว่ามันมีอะไรบ้างจาน
อืม
องค์ประกอบทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะฟังตรงเนี้ยคุณเสือในฐานะผู้ประกอบการท้องถิ่นนะเหมือนเป็นกลไกที่ไปช่วยทำให้เศรษฐกิจฐานรากของท้องถิ่นโตด้วยเพราะบางทีเกษตรกรปลูกก็ไม่รู้จะปลูกอะไรเพราะเขาไม่รู้ที่มาของการว่าปลูกแล้วไปขายไหนแต่ว่าคุณเสือเหมือนเป็นข้อต่อตรงกลางแปลว่าแบบนี้จริงๆกลไกในระดับจังหวัดทำงานกันอยู่แล้วตอน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ครับ
นี้มีทักก้ากำลังจะมีทักก้าใช้คำนี้กำลังจะมีทักก้าเป็นความหวังว่าจะมาช่วยหนุนกลไกระดับจังหวัดตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ผมก็ยังคิดอยู่นะว่านโยบายตัวเนี้ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันก็ น่าจะส่งผลเป็นทางบวกมากกว่า
อืม
ซึ่งอะไรที่เราไม่เคย ได้รับหรือไม่เคยมีอะผมว่านโยบายตัวเนี้ยน่าจะช่วยส่งเสริมได้
อืมอืม
หรืออย่างน้อยๆก็เป็น ช่วยคอนเน็กให้เรา ไปหาแหล่งวัตถุดิบหรือแบบช่วย เกษตรกรหาตลาดให้เขา
ค่ะ
อืมอืม
เราอย่างน้อยๆแบบบางทีเขาปลูกเขาไม่รู้จะไปขายใครอ่ะ
อืม
ค่ะ
มาหรือถ้านั่งรถเข้ามาขายเขาก็ไม่คุ้มแล้วอย่างเงี้ยผมคิดว่า น่าจะเป็น ช่องทางหนึ่งที่
เชื่อมต่อ
ใช่เชื่อมต่อ ได้สะดวกขึ้นครับ
อืม
คือตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับร้านใครต้องการแบบไหนดำเนินการกันเองสร้างกันเองแล้วก็ไปพูดคุยกับกลุ่มเกษตรกรที่เราพอจะคุ้นเคยรู้จักกันเองเพื่อให้สร้างเหมือนกับเส้นใยกระบวนการการผลิตขึ้นมาเพื่อให้ได้ซึ่งอาหารแล้วก็กลายเป็นร้านของเราที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วจริงๆพอมันมีนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาโดยเฉพาะมีด้านอาหารที่ถือว่าน่าจะเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยค่ะอย่างจังหวัดสกลนครเนี่ยมีความตื่นตัวหรือว่าตื่นเต้นกับโครงการหรือว่านโยบายนี้มากน้อยขนาดไหน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ตื่นเต้นอยู่นะครับเพราะว่าจังหวัดสกลเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสินค้าที่ เป็นสินค้า GI เนี่ยของจังหวัดสกลเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม
เยอะกว่าจังหวัดอื่นมีประมาณ5ตัวก็จะมีโค โคขุนนะโพนยางคำ
ค่ะ
ค่ะ
ข้าวก็คือข้าวหาง
อืม
เม่าก็คือลูกเม่าครับหมักเม่า โคข้าวเม่าคลาม
ผ้าขามค่ะ
สกล
ค่ะ
อย่างนี้แล้วก็ มีน้ำหมักเม่าอีกตัวหนึ่งซึ่ง มันเป็นตัวที่ผมจะเรียกว่ามันก็เป็น ซอฟต์พาวเวอร์ของคนสกลอยู่แล้ว
ค่ะ
อย่างผมเนี่ยเดินทางมาที่สถานีอย่างเงี้ย เรานั่งเครื่องบินมาใช่ไหมเมื่อเช้าเนี่ยเราก็แต่งตัวประมาณอย่างนี้แหละ
อือฮึ ค่ะ
คนในเครื่องต้องมีผู้โดยสารอย่างน้อยๆสัก 2-3 คนก็ต้องมีเครื่องประดับอาภรณ์ผ้าเนี่ย
อืม
ที่มาจากสกล
ค่ะ
อืม
ขึ้นเครื่องลำเดียวกัน
ค่ะ
หรืออย่างวันที่ผมเดินทางกลับเนี่ยประจำเลยผมไปดอนเมือง ผมก็จะมองเห็นแล้วว่า เฮ้ยคนนั้นใส่เสื้อผ้าคราม ผมสามารถเดินตามเขาไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องดูเกต
ค่ะ
คนนี้กลับสกลแน่นอน
อ๋อ
มันเป็นเรื่องที่แบบเราเห็นแล้วมันก็น่ารักเรื่องมัน
ก็เป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นท้องที่
ค่อนข้างชัดครับอัตลักษณ์ของ
ค่ะ
เสื้อผ้าหรือ คนสกลค่อนข้างชัดว่าทุกคน เกือบทุกคนเนี่ยจะต้องมี ผ้าสักชิ้นเป็นสีคราม
ค่ะ อืม
คือมีของดีอยู่แล้วแหละเมื่อสักครู่คุณผู้ชมทางบ้านเห็นคุณเสือพูดว่า GI อาจจะสงสัย
ครับ
GI คือสินค้าที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะแปลว่าสกลเนี่ยภูมิศาสตร์ของเขาวัฒนธรรมนิเวศเขามีอะไรดีก็ดึงขึ้นมาเป็นสินค้า GI เป็นสินค้าที่บอกอัตลักษณ์ของพื้นที่วันนี้นอกจากสกลจริงๆแฟงเชื่อว่าทุกที่มีแบบนี้หมดนั่นแหละเพียงแต่ว่ายังต้องการการเชื่อมต่อจุด
อืม
connect อย่างที่คุณเสือว่านะคะในการที่จะทำให้สามารถเชื่อมโยงกันได้ทั้งอุตสาหกรรมแล้วก็เชื่อมไปไกลสู่ระดับสากลทีนี้นอกเหนือจากภาพของอาหารคาว
อืม
ภาพของผ้าครามจริงๆมันมีอีกอย่างหนึ่งที่มองไปได้ถึงวัตถุดิบเลยก็คือเรื่องของสุราพื้นบ้าน อันนี้หลายคนบอกอาจจะเป็นโอกาสหรือเปล่าอีสานมีศักยภาพในการผลิตสุราพื้นบ้านเยอะแต่วันนี้ทำไมโอกาสมันลิบหลี่จังเลยคะ
ก็ <laughs> จริงๆแล้ว ถ้าในมุมของอาหารเนี่ยอาหารไทยมันไปได้ไกลละแต่ในอาหารไทยเนี่ยมันก็ต้องมีเครื่องดื่ม
ค่ะ อืม
ที่แบบเป็นของคู่กัน
อืม
ค่ะ
ซึ่ง ในภาพของอาหารเนี่ยเราพูดถึงได้ง่ายแต่พอในภาพของเครื่องดื่มประเภทยิ่งเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย
อืม
มันเหมือนเป็น เป็นพายุหนึ่งที่ มันก่อตัวได้ยาก
อืม
คือการสื่อสารกับเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์เนี่ย
ค่ะ
เราจะมีกรอบค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ
มันทำให้พูดลำบาก
เล่าถึงลำบากผ่านหน้าสื่อ
อืม
ใช่เล่าถึงลำบากอย่างเราไม่สามารถที่จะ เอาไปแทรกอยู่ในอุตสาหกรรมอื่นๆได้เลย
แต่ถ้าอุตสาหกรรมสุราพื้นบ้านโตนี่มันจะส่งผลดียังไงยังมองภาพไม่ออกคุณเสือช่วยอธิบายหนึ่ง
ถ้าแบบ ง่ายที่สุดนะครับ แบบพูดแบบบ้านๆเลยก็คือคนไทยอ่ะ
ค่ะ
รักการดื่มอยู่แล้ว
อืม
อืม
โดยเฉพาะอย่างพื้นที่ที่ผมว่าทุกพื้นที่ดีกว่าอย่างชาวบ้านเนี้ยก็คือ
ค่ะ
ไม่ต้องชาวบ้านหรอกผมก็ดื่มทุกวันอยู่แล้ว
อืมอืม
ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งนะครับเราสามารถ ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้เอง ไม่ว่าจะเป็นเหล้าสาโทอุอะไรเงี้ยได้เอง โดยที่ วัตถุดิบเนี่ยมันมาจากสวนหลังบ้านตัวเอง
อ๋อ
มันจะเกิดความหลากหลาย ของประเภทแอลกอฮอล์มาก
อืม
เพราะอย่าลืมว่า บ้านเราเนี่ย เป็นประเทศที่ มีผลผลิต
ทางการเกษตร
ทางการเกษตรเยอะมาก
ค่ะ
แล้วคำถามคือเวลาอย่างช่วงหน้าร้อน ก็จะมีผลไม้ออกมาเยอะ ผลไม้ออกมาเยอะเกิดอะไรขึ้นก็จะล้นตลาดก็จะมีข่าวแบบทุกปีนะครับ
อืม
แล้วชาวบ้านก็ไม่สามารถที่จะ เอาไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้อีก
ก็แปลว่าถ้ามองครบองค์ประกอบก็จะทำให้สินค้าเกษตรที่มันเหลือล้นมันมาสร้างมูลค่าเพิ่มได้แล้วก็ไปหนุนวัฒนธรรมการกินได้เพิ่มเติมด้วยแต่ในแง่นโยบายเชื่อว่ายังคงมีคำถามปิดท้าย
ค่ะ เออ คืออยากให้ฝากถึงนโยบายว่าเราจะทำยังไงทั้งของที่เรามีสินค้า GI ในพื้นที่ 5 อย่างที่เราบอกมา รวมถึงสินค้าต่างๆที่รอคอยตอนนี้ถ้าเราตั้งความหวังอยากให้เกิดอะไรขึ้นเป็นพายุหมุนในจังหวัดสกลนคร นาทีสุดท้าย
อืม สิ่งสำคัญที่สุดผมคิดว่า
ค่ะ
มันก็ต้องเปิดโอกาสนะครับต้องเปิดช่องบ้างอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถึงบางที ช่องที่เปิดเนี่ยมันจะรู้แล้วว่ามันมีปัญหา
อืม
แต่เราก็มาเริ่มจากการพูดคุยกันก่อน
ค่ะ
อย่างเฉพาะอย่างเรื่องแอลกอฮอล์เงี้ยเราจะมองว่าเฮ้ยสังคมเนี่ยจะต้องลงมาโจมตีแน่เลยถ้าเกิดบอกว่าจะหยิบประเภทนี้มาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ประเทศแต่เราก็ต้องมานั่งคุยกันว่าจริงๆแล้วว่า
ค่ะ อืม
เฮ้ยเหตุจาก เรื่องทั้งหลายมันเกิดจากอะไรอย่างนี้
เปิดใจก่อนแล้วเปิดพื้นที่คุยกันเพื่อเดินหน้าต่อ
ค่ะ อืม
ผมว่าการเปิดใจเปิดพื้นที่เนี่ยสำคัญ
ค่ะ ค่ะวันนี้ข้อมูลเข้มข้นโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมอาหารแต่เชื่อว่าจะเป็นโครงสร้างที่ทำให้เราได้มองไปถึงอุตสาหกรรมอื่นๆอีก10อุตสาหกรรมบวกอาหารเป็น11นะคะในภาพของซอฟต์พาวเวอร์อย่างไรก็ตามชวนตามกันต่อเพราะว่าทางเพื่อไทยบอกว่าพรบทาก้าน่าจะผ่านต้นปีหน้า
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวคุยกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ